ข่าวใหญ่ที่ทำให้ทั้งโลกต้องหยุดหายใจ เกิดขึ้นเมื่อจีนประกาศความสำเร็จด้านนิวเคลียร์ที่ไม่เคยมีมาก่อน หัวรบสามทิศทางถูกเผยแพร่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ นี่ไม่ใช่เพียงแค่การทดลองอาวุธ แต่เป็นการเปิดฉากใหม่แห่งสมดุลอำนาจ ที่อาจเปลี่ยนเส้นทางโลกทั้งใบในชั่วพริบตา คำถามแรกที่ผุดขึ้นคือ หัวรบสามทิศทางหมายถึงอะไร มันคือการสร้างหัวรบหนึ่งลูกที่สามารถแบ่งพลังทำลายออกเป็นสามเส้นทางพร้อมกัน หรือคือการติดตั้งหัวรบสามชุดในระบบเดียวกันเพื่อเจาะทะลุป้องกันจากฝ่ายตรงข้าม หากเป็นเช่นนั้น ความสามารถในการโจมตีและป้องปรามย่อมก้าวกระโดดแบบไม่เคยมีใครคาดคิด เมื่อภาพข่าวแพร่สะพัด เราเห็นสายตาตะวันตกที่ตึงเครียด สหรัฐนิ่งเงียบแต่กลับเต็มไปด้วยแรงกดดัน รัสเซียแม้จะแข็งแกร่งด้านนิวเคลียร์ แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธว่ากำลังถูกท้าทายจากพันธมิตรคู่แข่งเก่าแก่ จีนที่เคยถูกมองว่าเดินตามหลัง กลับก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในสนามที่อันตรายที่สุดของโลก เสียงสะท้อนจากเวทีโลกดังระงม นักวิเคราะห์บางคนเชื่อว่า จีนเพียงต้องการส่งสัญญาณว่า ตนเองพร้อมจะปกป้องผลประโยชน์และดินแดน ไม่ได้หมายถึงการเปิดศึกทันที แต่ก็มีอีกหลายเสียงเตือนว่า การเปิดเผยครั้งนี้อาจเป็นการจุดไฟที่ยากจะดับ เพราะทุกชาติที่ถือครองอาวุธ ย่อมไม่ยอมให้ตนเองด้อยกว่า โลกกำลังตั้งคำถามว่า จีนทำสิ่งนี้เพื่อสร้างสันติภาพ หรือเพื่อสร้างเกราะข่มขู่ เหตุใดต้องเลือกช่วงเวลานี้ เป็นเพราะการเผชิญหน้าทางเศรษฐกิจยืดเยื้อ หรือเพราะแรงกดดันในทะเลจีนใต้ บางทีนี่อาจเป็นกลยุทธ์ที่ซ่อนนัยยะแบบซ้อนชั้น เพื่อให้คู่แข่งสับสน และไม่กล้าเดินเกมต่อ บรรยากาศในเอเชียตะวันออกสะท้อนความหวาดหวั่น ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ รวมถึงอาเซียนต่างจับตามองอย่างระมัดระวัง ประเทศเพื่อนบ้านไม่อาจวางใจว่าพลังใหม่นี้จะถูกใช้เพื่อป้องกัน หรือถูกเก็บไว้เป็นไพ่ลับในการต่อรอง บนโต๊ะการเมืองระหว่างประเทศ ทุกสายตาถูกบังคับให้หันไปที่ปักกิ่ง หากเปรียบการเมืองโลกเหมือนเวทีใหญ่ จีนกำลังยืนขึ้นกลางสปอตไลท์ พร้อมกล่าวประโยคที่ทำให้ทุกฝ่ายชะงัก ประโยคนั้นคือ เรามีสิ่งที่พวกท่านไม่มี ความรู้สึกเหนือกว่านี้ไม่เพียงสะท้อนผ่านเทคโนโลยี แต่ยังเป็นพลังสัญลักษณ์ที่ขยายอิทธิพลไปไกลกว่าขอบเขตประเทศ สิ่งที่ทำให้หลายคนสนใจคือ จีนไม่เคยรีบร้อนเปิดเผยความก้าวหน้าเชิงทหาร แต่ครั้งนี้กลับเลือกแสดงออกต่อสาธารณะ แสดงให้เห็นว่าการถือครองอาวุธนี้ไม่ได้เป็นเพียงความลับ หากแต่ต้องการส่งเสียงไปยังเวทีโลกว่า สมดุลอำนาจไม่อาจมองข้ามเอเชียได้อีกต่อไป คำถามใหญ่จึงเกิดขึ้น โลกกำลังเดินเข้าสู่เส้นทางแห่งความมั่นคง หรือกำลังพาตัวเองเข้าใกล้จุดแตกหักครั้งใหม่ การประกาศครั้งนี้ไม่ใช่เพียงข่าวธรรมดา แต่คือการเขย่ารากฐานของสัญญานิวเคลียร์ระหว่างประเทศ ที่ถูกสร้างขึ้นมาหลังสงครามโลก เรื่องราวของตอนแรกจึงเป็นเหมือนระฆังเริ่มต้นการแข่งขันรอบใหม่ เสียงก้องดังไปทั่วทั้งมหาสมุทรและทวีป ทุกประเทศถูกบังคับให้ทบทวนยุทธศาสตร์ใหม่ โลกกำลังเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงนี้เริ่มต้นแล้วจากคำประกาศเพียงไม่กี่ประโยค หากจะเข้าใจการประกาศของจีนในวันนี้ เราต้องย้อนกลับไปสู่เส้นทางยาวไกลของอาวุธนิวเคลียร์ เส้นทางที่เริ่มต้นจากสงครามโลกครั้งใหญ่ เมื่อมนุษย์ค้นพบพลังงานที่สามารถเปลี่ยนชะตาโลกทั้งใบได้เพียงชั่วข้ามคืน อาวุธที่ครั้งหนึ่งถูกใช้จริงในดินแดนญี่ปุ่น ได้สร้างบาดแผลลึกและความหวาดกลัวที่ไม่เคยจางหาย ทำไมอาวุธชนิดนี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นมหาอำนาจ เหตุผลนั้นไม่ใช่เพียงเพราะพลังทำลายล้างมหาศาล แต่ยังเพราะมันคือเครื่องมือที่กำหนดท่าทีและการต่อรอง ทุกประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์ย่อมได้รับการนับถือต่างจากชาติที่ไม่มี กลายเป็นกลุ่มประเทศพิเศษที่ถูกเรียกว่าผู้ครองอำนาจสูงสุด ในช่วงสงครามเย็น โลกถูกแบ่งออกเป็นสองขั้ว สหรัฐและสหภาพโซเวียต เดินหน้าแข่งขันกันอย่างบ้าคลั่ง ต่างฝ่ายต่างสะสมหัวรบเป็นพันเป็นหมื่น จนเกิดความหวาดกลัวว่าจะมีใครกดปุ่มครั้งแรก ท้องฟ้าเหนือยุโรปและเอเชียเต็มไปด้วยเงาของขีปนาวุธที่พร้อมถูกยิงขึ้นทุกเมื่อ ความเงียบสงัดของยุคสมัยนั้นกลับเต็มไปด้วยเสียงของการคาดเดาและความกังวล แต่ในความจริงแล้ว โลกไม่ได้ถูกขังไว้ในสมรภูมิสองฝ่ายเพียงอย่างเดียว ยังมีอีกหนึ่งผู้เล่นที่ค่อยๆ ก่อร่างพลังของตนเองอย่างเงียบเชียบ นั่นคือจีน ประเทศที่ในวันนั้นยังไม่ถูกยกให้เป็นผู้นำ แต่กลับไม่เคยหยุดคิดค้นเส้นทางสู่การยืนบนเวทีโลกอย่างสง่างาม หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมจีนถึงเลือกเดินบนเส้นทางนี้ ทั้งที่ทราบดีว่าการพัฒนานิวเคลียร์ต้องใช้ทรัพยากรมหาศาล และเสี่ยงต่อการถูกคว่ำบาตร คำตอบคือ จีนเคยเผชิญแรงกดดันจากทั้งภายนอกและภายใน การพิสูจน์ความแข็งแกร่งจึงไม่ใช่เพียงการสร้างเศรษฐกิจ แต่ยังเป็นการถือครองเกราะที่ทำให้คู่แข่งไม่กล้าเข้ามาเหยียบย่ำ ช่วงทศวรรษกลางของศตวรรษก่อน จีนทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ครั้งแรก เสียงระเบิดนั้นแม้จะดังขึ้นในทะเลทราย แต่แรงสั่นสะเทือนกลับก้องไปถึงเมืองหลวงของมหาอำนาจทั้งหลาย มันเป็นเสียงประกาศว่าจีนจะไม่เป็นเพียงผู้สังเกตการณ์แต่พร้อมเข้าสู่สมรภูมิอำนาจด้วยอาวุธที่ไม่มีใครกล้าดูแคลน เมื่อเวลาผ่านไป การแข่งขันด้านนิวเคลียร์ก็ไม่เคยหยุด สหรัฐและรัสเซียยังคงยึดครองอันดับต้น แต่จีนก็ค่อยๆเติมพลังเข้าสู่คลังแสงของตนเอง ด้วยการลงทุนในเทคโนโลยี การสร้างฐานวิจัย และการฝึกนักวิทยาศาสตร์รุ่นแล้วรุ่นเล่า เพื่อไม่ให้ถูกจำกัดอยู่เพียงในเงาของสองขั้วเก่า น่าสนใจว่าทำไมจีนเลือกเก็บงำความก้าวหน้าของตนไว้ยาวนาน และไม่ค่อยเปิดเผยต่อเวทีโลก เหตุผลหนึ่งอาจเป็นเพราะกลยุทธ์การรอคอย จีนรอจังหวะที่เหมาะสม จนถึงวันที่สามารถประกาศได้อย่างมั่นใจว่าตนมีสิ่งที่แตกต่าง สิ่งที่เหนือกว่าคู่แข่ง เมื่อหันกลับไปมองประวัติศาสตร์ เราเห็นว่าอาวุธนิวเคลียร์ไม่เคยเป็นเพียงเครื่องมือทางทหาร หากแต่เป็นสัญลักษณ์ทางจิตวิทยา และเป็นคำประกาศอำนาจที่ชัดเจน ทุกครั้งที่มีประเทศใหม่ก้าวเข้ามาถือครอง โลกก็ต้องปรับสมดุลครั้งใหญ่ และทุกครั้งที่มีการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ความหวาดหวั่นก็เพิ่มขึ้นอีกขั้น ดังนั้นการที่จีนประกาศหัวรบสามทิศทางในวันนี้ จึงไม่ใช่การเดินก้าวแรก แต่เป็นผลลัพธ์จากการเดินทางยาวนานที่สืบทอดมาตั้งแต่สงครามเย็น จนถึงศตวรรษปัจจุบัน เส้นทางแห่งการแข่งขันนี้ยังไม่สิ้นสุด และโลกทั้งใบกำลังจะเข้าสู่ฉากใหม่ของประวัติศาสตร์ ที่ถูกเขียนด้วยไฟแห่งนิวเคลียร์ เมื่อข่าวประกาศเรื่องหัวรบสามทิศทางแพร่สะพัดคำถามใหญ่ที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ จีนสร้างเทคโนโลยีนี้ขึ้นมาได้อย่างไร ความก้าวหน้าที่ดูราวกับก้าวกระโดดนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน หากแต่เป็นผลสะสมจากการลงทุนมหาศาล การวางแผนอย่างรอบคอบ และการสร้างเครือข่ายนักวิทยาศาสตร์ที่พร้อมทุ่มเทจนถึงที่สุด หากมองลึกลงไป เราจะพบว่า จีนใช้แนวทางผสมผสานระหว่างการวิจัยเพื่อพลเรือน กับการต่อยอดสู่การทหาร โรงงานพลังงานนิวเคลียร์ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อผลิตไฟฟ้า ถูกใช้เป็นฐานสะสมความรู้ การออกแบบเครื่องปฏิกรณ์ที่ซับซ้อน ถูกดัดแปลงเป็นข้อมูลสำหรับการสร้างหัวรบที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิม สิ่งที่ดูเหมือนการพัฒนาธรรมดาในสายตาคนนอก แท้จริงแล้วเป็นส่วนหนึ่งของเกมที่ลึกและซ่อนชั้น ภายในดินแดนกว้างใหญ่ของจีน มีฐานวิจัยหลายแห่งที่ถูกปิดบังจากสายตาสาธารณะ เมืองที่ไม่ค่อยถูกพูดถึง กลับกลายเป็นที่ตั้งของศูนย์วิทยาศาสตร์ลับ เส้นทางรถไฟใต้ดินบางสาย ถูกออกแบบเพื่อขนย้ายอุปกรณ์ที่ไม่มีใครรู้ว่าคืออะไร มีเพียงคนไม่กี่กลุ่มที่เข้าใจว่า ข้างในนั้นคือหัวใจของยุทธศาสตร์ใหม่ที่กำลังจะเปลี่ยนโลก นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่จำนวนมาก ได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลจีนทุ่มงบประมาณทั้งการศึกษาและการฝึกอบรม ส่งคนไปเรียนรู้จากประเทศต่างๆ ก่อนดึงกลับมาสร้างระบบของตนเอง ผลลัพธ์คือคลื่นนักวิจัยที่มีความรู้รอบด้าน ทั้งด้านฟิสิกส์ เคมี และวิศวกรรม พวกเขาเปรียบเสมือนกองทัพในคราบเสื้อกาว ที่ต่อสู้ด้วยสมการและเครื่องมือในห้องทดลอง ทำไมจีนถึงเลือกใช้แนวทางพัฒนาแบบยาวนานและเงียบเชียบ คำตอบอาจอยู่ที่ปรัชญาการรอคอย จีนเชื่อว่าการเปิดเผยก่อนเวลาอาจทำให้ถูกกดดันหรือถูกขัดขวาง แต่การเก็บสะสมกำลังในความมืดทำให้สามารถเปิดตัวได้อย่างเหนือความคาดหมาย และสร้างแรงสั่นสะเทือนที่ยากจะรับมือ มีเรื่องเล่าจากแหล่งข่าวต่างประเทศว่า จีนสร้างเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินยาวหลายพันกิโลเมตร เพื่อเก็บรักษาหัวรบและระบบยิง บางคนเรียกมันว่าเมืองเงา ที่ไม่เคยปรากฏบนแผนที่อย่างเป็นทางการ หากสิ่งนี้เป็นจริง ก็แปลว่าโลกกำลังเผชิญกับระบบป้องกันที่ลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์ อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือการพัฒนาความก้าวหน้าของคอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูง จีนใช้มันในการจำลองการระเบิด และคำนวณเส้นทางหัวรบ แทนที่จะต้องทดลองในสนามจริงอย่างบ่อยครั้ง การใช้เทคโนโลยีคำนวณช่วยลดต้นทุน เพิ่มความแม่นยำ และเปิดโอกาสให้ทีมวิจัยเดินหน้าได้เร็วกว่าใคร เราควรถามว่า จีนมองเป้าหมายของหัวรบสามทิศทางนี้อย่างไร มันอาจไม่ได้มีไว้เพียงการโจมตี หากแต่เพื่อทำให้ระบบป้องกันของคู่แข่งไร้ประสิทธิภาพ เพราะเมื่อขีปนาวุธหนึ่งลูกแยกพลังได้หลายเส้นทาง การสกัดกั้นก็แทบเป็นไปไม่ได้ และนี่คือการส่งสัญญาณว่า จีนกำลังถือกุญแจที่ไขประตูความมั่นคงแห่งศตวรรษใหม่ ภาพเงียบของนักวิทยาศาสตร์ที่ก้มหน้าทำงานในห้องปฏิบัติการ อาจดูธรรมดา แต่แท้จริงแล้วคือฉากหลังของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เหงื่อทุกหยดที่หยดลงบนโต๊ะทดลอง คือเส้นทางสู่การพลิกสมดุลโลก ทุกการคำนวณที่ไม่เคยถูกเปิดเผย คือพลังที่อาจเปลี่ยนชะตากรรมของมนุษยชาติ ตอนนี้เราจึงได้เห็นผลลัพธ์ของการเดินทางยาวนาน จีนไม่ได้เพิ่งเริ่มต้น หากแต่เตรียมการมานับสิบปี และประกาศด้วยความมั่นใจ ว่าหัวรบสามทิศทาง คือเครื่องหมายแห่งยุคสมัยใหม่ โลกทั้งใบไม่อาจหันหน้าหนีได้อีกต่อไป เมื่อจีนประกาศว่าตนคือชาติแรกที่มีหัวรบนิวเคลียร์สามทิศทาง โลกทั้งใบก็เหมือนถูกเขย่าอย่างรุนแรง เสียงสะท้อนดังขึ้นจากทุกทวีป รัฐบาลหลายประเทศรีบเรียกประชุมฉุกเฉินเพื่อประเมินสถานการณ์ เพราะนี่ไม่ใช่เพียงการทดลองด้านเทคโนโลยี แต่คือการส่งสัญญาณทางการเมืองที่ทรงพลังเกินกว่าจะเพิกเฉย ปฏิกิริยาของสหรัฐถูกจับตาเป็นพิเศษ เพราะในฐานะผู้นำดั้งเดิมด้านนิวเคลียร์ ย่อมไม่อาจนิ่งเฉยต่อความเคลื่อนไหวครั้งนี้ นักวิเคราะห์บางคนตั้งข้อสังเกตว่า ความเงียบที่สหรัฐเลือกแสดงออก อาจเป็นเพียงฉากหน้าที่ปกปิดความตึงเครียดข้างใน จริงหรือไม่ว่าสหรัฐกำลังเร่งหาวิธีตอบโต้ในเงามืด รัสเซียเองก็อยู่ในสภาวะที่ซับซ้อน แม้เป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับจีน แต่การที่จีนก้าวล้ำในสนามที่รัสเซียเคยครองอำนาจ ก็ย่อมสร้างแรงกดดันลึกๆ ที่ไม่อาจพูดออกมาได้ การยอมรับว่าอีกฝ่ายแซงหน้า เท่ากับการยอมเสียสมดุลแห่งอำนาจที่สั่งสมมานาน และนี่อาจเป็นรอยร้าวเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ภายใต้คำว่ามิตรภาพ ส่วนในทวีปยุโรป ผู้นำหลายชาติแสดงความวิตกกังวลอย่างเปิดเผย พวกเขามองว่าการเคลื่อนไหวของจีน จะทำให้การแข่งขันด้านอาวุธกลับมารุนแรงอีกครั้ง การลงทุนมหาศาลที่ควรทุ่มไปกับการพัฒนาเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม อาจถูกเบี่ยงเบนไปสู่การสะสมหัวรบครั้งใหม่ ที่น่าสนใจคือ เวทีองค์การสหประชาชาติ กลายเป็นสนามถกเถียงอย่างดุเดือด คำถามถูกโยนขึ้นมาว่า โลกจะสามารถสร้างกลไกควบคุมการพัฒนานิวเคลียร์รูปแบบใหม่นี้ได้หรือไม่ และถ้าทำไม่ได้ มนุษย์จะต้องเผชิญกับการแข่งขันที่ไร้ขอบเขตอีกนานเพียงใด ทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ไม่อาจอยู่นิ่ง ประเทศในภูมิภาคต่างจับตาด้วยความกังวล เพราะการขยายอิทธิพลของจีนย่อมส่งผลโดยตรงต่อเสถียรภาพในภูมิภาคนี้ เส้นทางการค้าในทะเล และการวางกำลังทหารอาจถูกปรับใหม่ จนสร้างแรงกดดันแก่ชาติเล็กๆ ที่ต้องหาทางเอาตัวรอด การเมืองโลกในชั่วโมงนี้จึงเปรียบเสมือนกระดานหมากรุกที่ถูกเขย่าอย่างแรง ตัวหมากทุกตัวถูกบังคับให้ขยับ บางประเทศรีบหันไปหาพันธมิตรใหม่ บางประเทศเร่งพัฒนาระบบป้องกันตนเอง และบางประเทศเลือกนโยบายเงียบรอดูสถานการณ์ แต่ไม่ว่าทางเลือกใดก็ไม่อาจหนีเงาของจีนที่ทอดยาวออกไปทั่วโลก เราควรถามว่า จีนต้องการเพียงสร้างอำนาจป้องปราม หรือแท้จริงแล้วต้องการเปลี่ยนโครงสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หากเป็นเพียงการป้องปราม โลกก็อาจคงอยู่ในสมดุลใหม่ แต่ถ้าเป็นการเปลี่ยนเกมทั้งหมด ผลลัพธ์ที่ตามมาอาจหนักหนากว่าที่คิด ในสายตาของประชาคมโลก ความเคลื่อนไหวครั้งนี้คือการเปิดประตูสู่ยุคสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ทุกการเจรจาในอนาคตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกคำประกาศของจีนจะมีน้ำหนักที่แตกต่างออกไป และทุกการตอบสนองจากมหาอำนาจ จะยิ่งเพิ่มแรงกดดันต่อเส้นทางของโลกทั้งใบ ตอนนี้โลกกำลังยืนอยู่บนจุดตัดสำคัญ การเมืองระหว่างประเทศถูกยกระดับเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อใหม่ ประกาศของจีนไม่เพียงทำให้หลายประเทศตื่นตระหนก แต่ยังบังคับให้ทุกฝ่ายต้องทบทวนอนาคตของตนเองอย่างจริงจัง บทที่ สี่ นี้จึงชี้ให้เห็นว่า โลกไม่ได้เปลี่ยนเพียงเพราะหัวรบใหม่ แต่เปลี่ยนเพราะความหมายทางการเมืองที่ซ่อนอยู่ในทุกคำพูดของจีน โลกการเงินสั่นสะเทือนทันทีที่จีนเปิดตัวหัวรบ สาม ทิศทาง ตลาดหุ้นในหลายประเทศผันผวน ค่าเงินดอลลาร์ผันขึ้นลงรวดเร็ว ขณะที่ราคาทองคำพุ่งทะยานราวกับทุกคนกำลังแสวงหาที่หลบภัยปลอดภัย ความเคลื่อนไหวนี้ชี้ให้เห็นว่า การเมืองกับเศรษฐกิจไม่เคยแยกขาดจากกัน ทุกการทดลองอาวุธใหญ่ย่อมส่งผลต่อกระเป๋าเงินของผู้คนทั้งโลก คำถามที่นักลงทุนและรัฐบาลทั่วโลกต่างตั้งคือ จีนต้องการใช้นิวเคลียร์เพื่อควบคุมเกมเศรษฐกิจหรือไม่ หากหัวรบนี้ทำให้จีนมีอำนาจต่อรองเหนือคู่แข่ง ประเทศอื่นๆ จะยอมปรับเงื่อนไขการค้าใหม่เพียงเพื่อหลีกเลี่ยงแรงปะทะหรือไม่ และสิ่งนี้จะนำไปสู่การเขียนกติกาทางเศรษฐกิจโลกแบบใหม่หรือเปล่า สหรัฐซึ่งเป็นทั้งคู่แข่งและคู่ค้า ย่อมไม่อาจมองข้ามพลังใหม่นี้ การต่อสู้ทางภาษีและการกีดกันทางการค้า อาจทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น เพราะการเสียเปรียบด้านยุทธศาสตร์ย่อมผลักดันให้สหรัฐต้องหาทางกดดันจีนในมิติอื่น การห้ามส่งออกเทคโนโลยีสำคัญ การจำกัดเส้นทางการลงทุน หรือแม้แต่การใช้พันธมิตรยุโรปเข้ามาหนุน ล้วนเป็นเครื่องมือที่อาจถูกหยิบขึ้นมาในไม่ช้า ขณะเดียวกันจีนเองก็มีไพ่ที่พร้อมจะใช้ เมื่อมีแสนยานุภาพนิวเคลียร์เป็นเกราะป้องกัน การผลักดันโครงการเส้นทางสายไหมสมัยใหม่ หรือการขยายอิทธิพลด้านพลังงานและโลจิสติกส์ ก็ย่อมทำได้อย่างมั่นใจมากขึ้น บริษัทจีนที่เคยถูกกดดันอาจกลับมามีพื้นที่หายใจ และนักลงทุนบางชาติเริ่มมองเห็นโอกาสในความเสี่ยง แล้วตลาดพลังงานโลกจะเป็นอย่างไร หากมหาอำนาจใหม่ ถือครองอาวุธที่ไม่มีใครกล้าท้าทาย การเจรจาราคาน้ำมันหรือก๊าซอาจเปลี่ยนไป การเชื่อมโยงเส้นทางท่อพลังงานจากเอเชียกลางสู่อินโดจีน อาจเกิดขึ้นเร็วขึ้น และจีนอาจใช้พลังนี้เป็นเครื่องมือบีบให้คู่ค้าต้องยอมตามเงื่อนไข ในอีกมุมหนึ่ง ความหวาดกลัวอาจทำให้ตลาดโลกไม่มั่นคง การที่ประเทศต่างๆ แห่เก็บทองคำ เงินตราต่างประเทศ และสินค้าโภคภัณฑ์สำคัญ อาจก่อให้เกิดการเก็งกำไรและฟองสบู่ เมื่อความไม่แน่นอนเพิ่มขึ้น ผลที่ตามมาอาจเป็นความผันผวนที่ลากยาวไปอีกหลายปี ท่ามกลางความปั่นป่วนนี้ หลายชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เริ่มเร่งหาพันธมิตรทางเศรษฐกิจเพื่อป้องกันความเสี่ยง ไทย เวียดนาม และสิงคโปร์ ต่างพยายามสร้างเครือข่ายการค้าใหม่ เผื่อวันหนึ่ง จีนใช้พลังนิวเคลียร์กดดันในทางอ้อม เส้นทางการส่งออกและการลงทุนย่อมได้รับผลโดยตรง คำถามสำคัญคือ โลกกำลังเข้าสู่ยุคที่เศรษฐกิจถูกชี้นำด้วยอาวุธหรือไม่ หากใช่ มันหมายความว่ากฎเกณฑ์ที่เคยยึดถือกันในเวทีโลกกำลังถูกเขียนใหม่อย่างไร้เสียงประชามติ และประเทศที่ไม่พร้อมจะรับมือจะถูกทิ้งไว้เบื้องหลังอย่างไม่ปราณี เงาของสงครามการค้าครั้งใหม่กำลังก่อตัว บางคนเปรียบว่ามันไม่ต่างจากพายุที่กำลังซัดเข้าหาฝั่ง เพียงแต่พายุครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ หากแต่เกิดจากการขับเคลื่อนของมนุษย์ที่ถือครองอำนาจนิวเคลียร์ ทุกการตัดสินใจในห้องประชุมใหญ่ของจีนหรือสหรัฐ อาจเปลี่ยนทิศทางการเงินโลกได้ทันที ตอนที่ ห้า นี้จึงสะท้อนให้เห็นว่า นิวเคลียร์ไม่ใช่เพียงอาวุธที่ใช้ในสนามรบ แต่คือเครื่องมือที่แฝงอยู่ในสนามเศรษฐกิจ การประกาศของจีนได้ปลุกพลังใหม่ที่กำลังเขย่าตลาดโลก และทำให้ทุกชาติรู้ว่า เศรษฐกิจโลกไม่ได้ถูกกำหนดเพียงด้วยตัวเลข แต่ถูกกำหนดด้วยอำนาจที่ซ่อนอยู่หลังหัวรบสามทิศทาง เมื่อจีนเปิดเผยว่าตนถือครองหัวรบนิวเคลียร์สามทิศทาง โลกการทหารก็สั่นสะเทือนราวกับแผ่นดินไหว ยุทธศาสตร์ที่เคยเชื่อว่ามั่นคง กลับถูกท้าทายอย่างไม่คาดคิด ทุกกองบัญชาการใหญ่ต้องเปิดแฟ้มลับเพื่อประเมินใหม่ทันที เพราะอาวุธรูปแบบนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มพลังทำลาย แต่ยังเปลี่ยนวิธีคิดของสงครามทั้งระบบ หัวรบสามทิศทางมีความหมายเช่นไรต่อการรบจริง หากขีปนาวุธหนึ่งลูกสามารถแตกตัวเป็นสามพลังโจมตีในเวลาเดียวกัน ระบบป้องกันที่พัฒนามาหลายสิบปี จะยังมีประสิทธิภาพหรือไม่ การยิงสกัดที่เคยคำนวณตามทิศทางเดียว อาจไร้ค่าเมื่อเป้าหมายแยกออกเป็นหลายเส้นทางพร้อมกัน ลองจินตนาการฉากการปะทะในอนาคต ขีปนาวุธเพียงชุดเดียวทะยานขึ้นสู่ฟ้า ก่อนจะแยกออกเป็นสามเส้นแสงที่แตกต่าง ราวกับดวงดาวตกพร้อมกัน ระบบเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามถูกบังคับให้เลือกว่าจะสกัดลูกใด และเมื่อเลือกผิด เมืองทั้งเมืองอาจหายไปในพริบตา ภาพลวงนี้คือความน่ากลัวที่สุดของกลไกใหม่ที่จีนถือครอง ยุทธศาสตร์ของจีนจึงชัดเจน การถือครองหัวรบสามทิศทาง ไม่ได้มีไว้เพื่อโจมตีโดยตรงเท่านั้น แต่คือการสร้างกำแพงทางจิตวิทยาทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่กล้าคิดแม้แต่จะเริ่มต้นสงคราม เพราะต้นทุนที่จะต้องแลกมานั้น สูงเกินกว่าจะคาดเดาได้ ถามอีกครั้งว่า จีนตั้งใจจะใช้มันเพื่ออะไร หากเป็นการป้องปราม ก็หมายความว่าประเทศนี้ต้องการความมั่นคงสูงสุด ไม่ยอมให้ใครเข้ามาคุกคาม แต่หากเป็นการสร้างฐานเพื่อขยายอำนาจทางทหาร ก็อาจเป็นสัญญาณว่า จีนพร้อมจะกำหนดกติกาใหม่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกทั้งหมด เสียงสะท้อนจากกองทัพประเทศต่างๆ ชี้ชัดว่า โลกกำลังเผชิญจุดเปลี่ยน บางกองทัพเร่งหาทางพัฒนาเทคโนโลยีสกัดแบบใหม่ บางกองทัพเร่งเสริมพันธมิตรเพื่อถ่วงดุล แต่ไม่ว่ากลยุทธ์ใดก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่า จีนก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางของการคำนวณทางการทหารครั้งใหม่ อีกสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามคือการซ้อมรบและการวางกำลัง จีนอาจเลือกเปิดเผยขีดความสามารถบางส่วน เพื่อให้คู่แข่งรู้ว่าตนมีของจริง แต่เก็บนำรายละเอียดส่วนสำคัญไว้เป็นความลับ ความไม่แน่นอนนี่เองที่ทำให้คู่แข่งไม่กล้าก้าวข้ามเส้น เพราะไม่รู้ว่าภายใต้เงามืดนั้น ยังมีอาวุธอีกกี่รูปแบบ หากมองในมิติการเมืองภายใน หัวรบสามทิศทางยังมีผลต่อความเชื่อมั่นของประชาชน ชาวจีนจำนวนมากอาจมองว่านี่คือสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งชาติ การมีอาวุธที่เหนือกว่า คือการยืนยันว่าแผ่นดินจีนจะไม่ถูกใครกดขี่อีกต่อไป และสิ่งนี้อาจกลายเป็นพลังหนุนทางการเมืองที่รัฐบาลสามารถใช้ต่อรองบนเวทีโลก โลกกำลังเข้าสู่สนามแข่งขันใหม่ที่น่าหวั่นเกรง การเผชิญหน้าระหว่างมหาอำนาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงคำรามของหัวรบสามทิศทางดังก้องอยู่เบื้องหลังทุกการประชุม ทุกการเจรจา และทุกการเดินหมากทางการทหาร ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อใดเส้นบางๆ ระหว่างการป้องปรามกับการลงมือจริงจะถูกก้าวข้าม ตอนที่ หก นี้จึงไม่เพียงบอกเล่าถึงอาวุธใหม่ แต่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงทั้งระบบของยุทธศาสตร์โลก จีนไม่ได้ถือแค่ขีปนาวุธ แต่ถือกุญแจที่จะเปิดประตูไปสู่ศตวรรษใหม่ของการป้องปราม หากโลกเคยหวังว่าสงครามเย็นจะเป็นอดีต บัดนี้เรากำลังยืนอยู่หน้าเวทีใหม่ ที่อาวุธสามทิศทางคือผู้กำหนดจังหวะของเกมทั้งหมด การประกาศศักดานิวเคลียร์สามทิศทางของจีน ไม่เพียงสั่นสะเทือนโลก แต่ยังสะท้อนแรงกระแทกโดยตรงมาถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภูมิภาคที่เหมือนเป็นหัวใจการค้าที่เชื่อมโลกตะวันออกกับตะวันตก จู่ๆก็ถูกบังคับให้กลายเป็นเวทีรองรับแรงกดดันใหม่ ที่ไม่มีใครอยากเผชิญ ประเทศในอาเซียนต่างเริ่มตั้งคำถามว่า ตนควรจะเลือกยืนข้างใคร การพึ่งพาการลงทุนจากจีนยังจำเป็นอยู่หรือไม่ การสร้างสัมพันธ์กับสหรัฐยังปลอดภัยหรือเปล่า และถ้าต้องเดินบนเส้นทางกึ่งกลาง จะสามารถรักษาสมดุลได้จริงหรือไม่ ไทยในฐานะศูนย์กลางของแผ่นดินใหญ่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถูกบีบให้คำนวณอย่างหนัก ทุกโครงการเชื่อมโยง ทั้งทางรถไฟ พลังงานและการค้า ล้วนแฝงแรงกดดัน หากยืนใกล้จีนเกินไป อาจถูกเพ่งเล็งจากฝ่ายตรงข้าม แต่หากหันหลังให้จีน อาจสูญเสียผลประโยชน์มหาศาล เส้นทางที่เลือกจึงเต็มไปด้วยกับดักที่มองไม่เห็น เวียดนามคืออีกหนึ่งตัวแปรสำคัญ ประวัติศาสตร์การเผชิญหน้ากับจีนทำให้ชาติแห่งนี้ระมัดระวังเป็นพิเศษ การเสริมสร้างกองทัพ และความร่วมมือกับชาติตะวันตกถูกเร่งให้เข้มข้นขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน การค้าขายและเศรษฐกิจที่พึ่งพาตลาดจีนก็ยังคงแนบแน่น ความย้อนแย้งนี้ทำให้เวียดนามต้องเดินเชือกเส้นบาง ที่พร้อมจะขาดได้ทุกเมื่อ สิงคโปร์ในฐานะศูนย์กลางการเงินและท่าเรือสำคัญ มองสถานการณ์ด้วยสายตาที่เฉียบคม ความมั่นคงของเส้นทางเดินเรือคือหัวใจเศรษฐกิจ หากจีนใช้พลังนิวเคลียร์เพื่อสร้างแรงกดดันในทะเลจีนใต้ ย่อมกระทบโดยตรงต่อเสถียรภาพทางการค้า และนั่นหมายถึงความเสี่ยงที่ไม่อาจประเมินเป็นเพียงตัวเลข ประเทศเล็กในภูมิภาคเช่นลาว กัมพูชา และพม่า แม้จะไม่ถูกจับตาในระดับโลก แต่กลับกลายเป็นพื้นที่ที่มหาอำนาจต่างพยายามช่วงชิงอิทธิพล ความเงียบสงบของหมู่บ้านในภูเขา อาจซ่อนสายธารผลประโยชน์ที่ไหลเข้าสู่สนามใหญ่แห่งการเมืองระหว่างประเทศ ภูมิภาคนี้ยังมีข้อได้เปรียบคือการรวมกลุ่มเป็นสมาคมอาเซียน หากสามารถแสดงเอกภาพได้ก็อาจกลายเป็นน้ำหนักถ่วงดุลที่สำคัญ แต่หากแตกแยกออกเป็นฝ่ายๆ ก็จะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการต่อรองของมหาอำนาจทันที และสิ่งนี้คือความท้าทายที่กำลังรอการพิสูจน์ คำถามที่หลายฝ่ายอยากรู้คือ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะเลือกบทบาทอะไร จะเป็นเพียงเวทีที่มหาอำนาจเข้ามาแสดงละคร หรือจะลุกขึ้นกำหนดท่าทีของตนเองอย่างมั่นใจ และมีสิทธิเสียงในอนาคตของภูมิภาคนี้อย่างแท้จริง ภาพอนาคตที่หลายคนไม่อยากจินตนาการคือ หากเกิดการปะทะกันจริง ระเบิดเพียงลูกเดียวที่ถูกใช้ในภูมิภาคนี้อาจเปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล เส้นทางการค้าอาจพังทลาย เมืองท่าที่เคยคึกคักอาจกลายเป็นเพียงซากเงียบ และผู้คนนับล้านอาจต้องพลัดถิ่นในชั่วข้ามคืน ตอนที่ เจ็ด นี้จึงสะท้อนให้เห็นว่าการเคลื่อนไหวของจีนไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวสำหรับภูมิภาคนี้ แต่คือแรงกระเพื่อมที่ทุกประเทศต้องรับมือ การตัดสินใจเล็กๆของรัฐบาลแต่ละชาติอาจส่งผลใหญ่ต่ออนาคต ทั้งในมิติความมั่นคง เศรษฐกิจ และชีวิตผู้คน การเดินหมากของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังกลายเป็นจิ๊กซอว์สำคัญของเกมโลกที่ไม่มีใครหลีกหนีได้ การประกาศศักดาของจีนครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการเปิดตัวเทคโนโลยีใหม่ แต่เป็นการส่งสัญญาณให้โลกทั้งใบหยุดชะงัก มันทำให้มนุษย์ทุกคนต้องตั้งคำถามกับอนาคต ว่าโลกกำลังเดินไปข้างหน้าสู่ความมั่นคง หรือกำลังถอยหลังเข้าสู่หุบเหวแห่งสงครามเย็นรอบใหม่ หากหัวรบสามทิศทางคือการป้องปราม แล้วมันจะสามารถยับยั้งสงครามได้จริงหรือไม่ หรือแท้จริงแล้วจะกลายเป็นชนวนให้เกิดการแข่งขันอาวุธที่รุนแรงยิ่งกว่าเดิม การมีเทคโนโลยีเหนือชั้นเพียงฝ่ายเดียว อาจไม่ใช่คำตอบแห่งสันติภาพ แต่อาจเป็นการเร่งเร้าให้คู่แข่งเร่งสร้างสิ่งที่อันตรายยิ่งกว่า โลกเคยเผชิญฝันร้ายมาแล้วในยุคสงครามเย็น ขีปนาวุธนับพันตั้งประจันหน้ากันโดยไม่มีใครกล้ากดปุ่ม ทุกวันเต็มไปด้วยความหวาดระแวง วันนี้บรรยากาศนั้นกำลังคืบคลานกลับมา เงานิวเคลียร์สามหัวรบของจีนกำลังทอดลงบนทวีปทั้งหลายราวกับม่านหมอกหนา ที่บดบังเส้นทางอนาคต จนมองไม่ออกว่าปลายทางคืออะไร แต่ในอีกมุมหนึ่ง การประกาศครั้งนี้อาจสร้างสมดุลใหม่ โลกอาจเข้าสู่ยุคที่ไม่มีใครกล้าเริ่มสงคราม เพราะต้นทุนสูงเกินไป หากทุกฝ่ายรู้ว่าเพียงการยิงครั้งเดียวอาจจบลงด้วยหายนะ มนุษย์อาจถูกบังคับให้เลือกการเจรจาแทนการปะทะ และนี่อาจเป็นโอกาสที่พาโลกไปสู่ความสงบรูปแบบใหม่ คำถามคือ มนุษย์จะใช้โอกาสนี้อย่างไร จะปล่อยให้เทคโนโลยีกลายเป็นเพียงเครื่องมือข่มขู่ หรือจะเปลี่ยนให้มันเป็นเสาหลักในการป้องกันไม่ให้ใครกล้าใช้ความรุนแรงอีกต่อไป การตีความจุดประสงค์ของจีนจึงเป็นหัวใจสำคัญ ว่าเป็นเพียงการแสดงอำนาจ หรือเป็นการสร้างกติกาใหม่ที่บังคับให้ทุกฝ่ายต้องถอยห่างจากการกดปุ่ม บรรยากาศในเวทีโลกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เหมือนละครที่ทุกตัวละครกำลังซ่อนบทของตนเองไว้เบื้องหลังม่านดำ เราไม่รู้ว่าสหรัฐจะเดินหมากอย่างไร รัสเซียจะยอมรับความจริงหรือไม่ ยุโรปจะทนแรงกดดันได้อีกนานเพียงใด และอาเซียนจะเลือกยืนตรงไหน ทุกคำตอบล้วนมีผลต่อทิศทางโลกทั้งใบ ประกาศหัวรบสามทิศทางของจีน จึงเป็นมากกว่าการทดลอง มันคือเสียงระฆังที่ปลุกโลกทั้งโลกให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง ทุกคนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือน ไม่ว่าผู้คนในเมืองใหญ่หรือหมู่บ้านห่างไกล ต่างต้องเผชิญกับผลสะเทือนที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ทั้งด้านเศรษฐกิจ ความมั่นคง และการเมือง แล้วอนาคตจะเป็นเช่นไร โลกจะหาทางเขียนกติกาใหม่ได้หรือไม่ หรือจะปล่อยให้การแข่งขันลากมนุษย์เข้าสู่เส้นทางมืดมิดที่ไม่อาจหวนกลับมา คำถามเหล่านี้ยังไร้คำตอบ แต่เป็นคำถามที่ทุกชาติไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ หากสักวันหนึ่งความอดทนของมหาอำนาจสิ้นสุดลง หากเพียงปุ่มเดียวถูกกดลง มนุษยชาติจะไม่เหลือเวลาแม้แต่จะเสียใจ เหตุการณ์นี้จึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือเงื่อนไขที่อาจเปลี่ยนชะตาของโลกทั้งใบในพริบตา ตอนสุดท้ายนี้จึงเป็นการทิ้งคำถามใหญ่ให้กับทุกคน ว่าเรากำลังจะเดินเข้าสู่ศตวรรษแห่งสันติภาพที่ถูกบังคับด้วยความหวาดกลัว หรือศตวรรษแห่งหายนะที่เกิดจากความไม่อาจควบคุม การตัดสินใจไม่ได้อยู่ที่จีนเพียงประเทศเดียว แต่ขึ้นอยู่กับทั้งโลก ว่าเราจะเลือกอนาคตแบบใดสำหรับมนุษยชาติ